สวัสดีเพื่อนๆครับ วันนี้เนี่ยนะฮะผมอยากจะ <coughs> มาบอกเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับ เรื่องต่อมลูกหมากโตฮะตัวผมเองนะครับเป็นต่อมลูกหมากโตมาเนี่ย5-6 ปีนะฮะตอนนี้ผมอายุ 53 ย่าง 54 ปีนะครับ สิ่งที่ผู้ชายเรา กลัวที่สุดก็คือ1นะฮะปัสสาวะนานปัสสาวะไม่พุ่งนะฮะบางทีเนี่ยเราเบ่งนานๆเนี่ยมันจะมีอาการแสบ แล้วก็เจ็บนะฮะสิ่งที่สำคัญก็คือลูกอัณฑะเนี่ยมันบวมด้วยนะฮะตัวผมเป็นด้วยนะฮะเรื่องเพศไม่ต้องพูดถึงนะฮะมันสนิทไปเลยถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะเพราะฉะนั้นน่ะวันนี้นะฮะผมก็เจอมา 4-5 ปีนะฮะที่ผ่านมามันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ก็หา นะฮะอาหารเสริมที่มากินนะฮะ ที่ดูแลกับเกี่ยวต่อมลูกหมากโตเนี่ยปรากฏว่ามันก็ระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ว่าไม่ดีนะฮะก็ดีระดับหนึ่งแต่ว่า มันไม่ตอบโจทย์เท่าที่ควรนะฮะแต่วันนี้นะครับผมอยากจะบอกท่านชายนะที่มีปัญหาเรื่องต่อมลูกหมากโตก็ดีนะฮะปัสสาวะไม่สุดปัสสาวะไม่พุ่งนะครับอย่างนี้นะฮะแล้วก็อีกอย่างก็คือ ตื่นขึ้นมาปัสสาวะกลางคืนบ่อยๆนะฮะคนเรานะฮะถ้าตื่นขึ้นมาปัสสาวะบ่อยๆตอนช่วงตีสามตีสี่เนี่ยครั้งสองครั้งในกลางคืนนะฮะหนึ่งมันจะอิดโรยนะฮะตื่นขึ้นมาเนี่ยสมองมันจะเบลอ error นะฮะเพราะฉะนั้นนะฮะวันนี้นะฮะที่ผมทานมา 5-6 เดือนเนี่ยก็คือผมใช้ตัวนี้อยู่นะฮะ Global Part นะฮะที่เป็นงานวิจัยแล้วมีสารออกฤทธิ์เนี่ย21 ชนิดนะฮะอยู่ในตัวนี้นะฮะราคาก็ไม่สูงนะฮะราคาก็สมเหตุสมผลบวกกับ ที่ตัวผมเองได้ทานมาเนี่ยนะฮะสิ่งที่ได้กับตัวนี้ก็คือ1นะฮะปัสสาวะเป็นปกติแล้วก็เรื่องเพศกลับมาเป็นเรื่องปกตินะฮะเพราะฉะนั้นนะฮะอยากจะฝากท่านชายนะฮะที่เป็นโรคต่อมลูกหมากโตปัสสาวะอักเสบอย่างเงี้ยเป็นต้นนะฮะปัสสาวะนานนะฮะอย่างนี้เป็นต้นนะฮะสิ่งที่สำคัญนะฮะเราป้องกันนะครับนะฮะเราทานหาทานได้เลยนะครับตอนนี้เรามีตัวแทนจำหน่ายเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมก็ซื้อตามตัวแทนจำหน่ายมากินนะครับปรากฏว่าอยากจะ มาแชร์เป็นวิทยาทานให้กับเพื่อนๆท่านชายนะว่าวันนี้ผมทานแล้วเนี่ยมันตอบโจทย์มากๆเลยครับก็อยากจะฝากไว้แค่นี้นะฮะครับ ขอบคุณมากครับ